พระพุทธเจ้าได้กล่าวเอาไว้ได้แนะนำเอาไว้ในโกธนาสูตรสัตตกนิบาตอังคุตตรนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่ 22
คนผู้โกรธถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้วแม้จะอาบน้ำไล้ทาตัดผมโกนหนวดนุ่งผ้าขาวสะอาดก็ตามย่อมเป็นผู้ที่มีผิวพรรณสามแม้จะนอนบนบัลลังก์อันลวดลายงดงามถูกทาบทาปูทับด้วยผ้าขนสัตว์ลาดด้วยผ้าขาวเนื้ออ่อนลาดด้วยเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมดมีผ้าคาดเพดานมีหมอนหนุนศีรษะและหนุนเท้าทั้งสองข้างก็ตามย่อมนอนเป็นทุกข์แม้จะถือเอาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็สำคัญว่าเราถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์แม้จะถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็สำคัญว่าเราถือเอาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ธรรมเหล่านี้อันผู้โกรธถือเอาแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหายมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์ตลอดกาลนานแม้จะมีโภคะที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสะสมได้ด้วยกำลังอาบเหงื่อต่างน้ำเป็นของชอบธรรมได้มาโดยธรรมพระราชาย่อมริบโภคทรัพย์ของเขาเหล่านั้นของคนขี้โกรธเข้าพระคลังหลวงคนผู้โกรธถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้วแม้จะได้ยศมาเพราะความไม่ประมาทก็จะเสื่อมจากยศนั้นคนผู้โกรธถูกความโกรธครอบงำแม้เขาจะมีมิตรมีอมาตย์ญาติสายโลหิตมิตรอมาตย์ญาติสายโลหิตเหล่านั้นก็จะเว้นจากเขาไม่คบค้าสมาคมหลีกไปไกลคนผู้โกรธถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้วย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจครั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตและนรก